คุณคิดว่าสิ่งที่ละครไทยขาดไม่ได้คืออะไร
พระเอกในละครไทยอะค่ะ
พวกคุณชายอะไรอย่างงี้ปะ
นี่เราต้องแต่งงานกับอาริยาเร็วขึ้น บ้าจริงรอยิ้มอยู่นี่มาอะไรกัน
นางเอกแอปค่ะ
นางร้ายครับ เพราะว่าชอบกรีดแล้วก็แย่งเอ่อพระเอกจากนางเอกครับ
ถ้าเอาแบบน้ำเน่าเลยนะคะ ก็ต้องเป็นแม่ผัวกับลูกสะใภ้ตีกันนะคะ
ก็เรื่องผัวผัวเมียเมียแม่ย่าแม่ยายอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
หญิงเล็กขี้ฉา
เรามาดูกันว่าฉันกับแกใครจะเหนียวกว่ากัน
คิดว่าฉากที่ผู้หญิงที่ชอบแปลงเป็นผู้ชาย อันนี้ขาดไม่ได้เพราะเห็นหลายเรื่องมาก
ใช่ละครับ และทุกข้อที่กล่าวมาจะปรากฏในละครเรื่องนี้
เลิกเสแสร้งได้ละครได้แล้วนางนี่แกก็รู้ที่นี่ที่ไหนอะฮะ
แกพอจ้าอะไรของแกเดี๋ยวฉันไปทำอะไรให้แก ไปฉันเดี๋ยวนี้นะฉันได้ค่ะฉันได้ค่ะไอ้คนบ้าจับฉันค่ะ
มากใช่ไหม
นี่แกกล้าตบฉันเหรอ
กี่ไม่น้อยไปจะซ้อม เอาเอาเอา
ไอ้เลวไอ้ชั่วฉันไม่ทำอะไรให้แกคุณเคืองนะไอ้เลวไอ้ชั่ว
ใครทำได้กันแน่เนี่ยเจ็บหมดแล้วนะ
แกปล่อยฉันไปสิ
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสานั่งดีๆแกรู้ที่นี่ที่ไหน
น้ำตากามเทพ